สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการปรับถาดนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ บนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานี้มันจะเป็นหัวข้อ Regis นะครับ ส่วนไอตัวบนล่างก็จะเป็นหัวข้อตรง Adjust Mid นะครับไอตรงถาดนะครับ ตัวนี้ผมจะ test ด้วยตัวอย่างไอตัวเครื่อง Advanced 4235 นะครับ ก็ จะตั้งบนล่างซ้ายขวา Regis ของถาดนะครับ ของเครื่อง Advanced นะครับ โอเค ผมลองดูตัวอย่างนะครับ ผมจะลอง test print ออกมาก่อนนะครับ ก็ test print ก่อนนะครับ ผมเลือกถาดหนึ่งก่อน โอเคนะครับ กดถ่ายดูนะครับ โอเค ดูตัวอย่างงานนะครับ มาปึ๊บ นี่เลยนะครับ บนล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับ พอเราดูมันก็จะ ขอบไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูในโหมดนะครับ ก็เข้าไป switch mode นะครับ ก็เข้าไปที่ ปุ่ม registration นะครับ28พร้อมกัน แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ เข้ามาที่โหมด list นะครับ มันจะมีเลเวล1นะครับ เลเวล1เนี่ยมันจะเป็นเริ่มต้นที่เลเวล1มาที่ copy นะครับ มาที่ adjust นะครับ มาที่ feed ADJ นะครับ โอเค จะเจอหัวข้อ regis นะครับ regis จะเป็นซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ตรงนี้มันปรับค่าไว้อยู่ที่บวก30นะครับ regis หัวข้อ regis ก็จะเป็นตัวนี้ซ้ายขวานะครับ มันตั้งไว้อยู่ที่บวก30เดี๋ยวผมจะลอง เล่นดูนะครับ ก็จะเป็น มาเกินเยอะใช่ไหมเดี๋ยวผมลอง ตั้งเป็นที่บวก8นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ดู กด start เลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รู้สึกว่า ก็จะปรับมาใกล้เคียงแล้ว นะครับ ปรับมาใกล้เคียงแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการปรับ rigid นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปรับบนล่างนะครับ บนล่างนี้จะอยู่เลเวล2นะครับ ให้เรากดที่รูปดอกจันเลข2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข2นะครับ ก็มาที่ Copier นะครับ Adjust เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มันก็จะมาที่หัวข้อนี้เลยนะครับ เห็นไหม MISC นะครับ MISC นะครับ หัวข้อนี้ก็จะแยกออกมาเป็น C1 C2 C3 C4 ก็อาจจะเป็นคาสเซ็ต1คาสเซ็ต2คาสเซ็ต3คาสเซ็ต4นะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น bypass นะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่ถาดหนึ่งก่อนนะ ผมเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันตั้งค่าไว้อยู่ที่0นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับดูนะครับ เดี๋ยวผมลองจะเป็นสัก20นะครับ ก็จะผมจะเลือกเป็นลบนะครับ20ก็จะเป็นลบ20แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองกดสตาร์ทดูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับ ก็มีการปรับมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ให้เห็นภาพ บนนะครับ แล้วก็ล่างนะครับ ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าใครอยากให้ขอบที่ตรงเป๊ะก็ต้องวัดดูนะครับ อันนี้ผมลองปรับดูคร่าวๆนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ การปรับ adjust ค่าถาดต่างๆนะครับ ของเครื่อง Advanced นะครับ ซีรีส์นะครับ 42XX นะครับ หรือ 40XX นะครับ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ